สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนาจีมนะคะ บ้านอยู่แถวๆนี้เลยค่ะ ความหมายคืออะไรใช่ไหมคะ ความหมายนะเป็นภาษามาลายู ใช่ แปลว่าแบบเพชรน้ำหนึ่งอะไรแบบนี้ อ๋อนิดนึงค่ะ โอ้โห ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าขับรถผ่านทุกวันค่ะ ก็คือขับรถผ่านเนี่ยส่องเข้ามาในเต็นท์รถทุกวันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็เห็นคันน้องเหลืองจอดอยู่ข้างหน้าเลย ก็เลยแบบต้องสักหนึ่งหนึ่งดอกแล้ว <laughs> ก็มาถึงก็จองเลยอืมก็เข้ามาแล้วก็มีน้องเยาทีอาคา แนะนำทุกซอกทุกมุมค่ะ บอกหมดอะไรยังไง ดูประมาณสามชั่วโมง หนึ่งเลยคือดูแล้วไม่น้อยแล้วราคาดี ราคาดีแล้วรถสภาพดีมาก เหมือนออกจากศูนย์เหมือนมือหนึ่ง ไม่เลยไม่เลย บัตรประชาชนยังไม่มีเลย <laughs> ก็คือไม่คิดว่าจะเอา ก็คือไฟแนนซ์ก็คือตามไปถึงบริษัทที่ทำงาน คือสะดวกไม่ไหว ลงมาเซ็นเซ็นเซ็นจบ ก็คืออบอุ่น น้ำอัญชันอร่อย นะคะ แล้วก็แนะนำดีบอกหมด บอกหมดว่าอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องทำอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อเขาบอกหมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็รถมือสองใช่ไหมคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ หรือว่าคนที่อยู่ทางต่างจังหวัดดูคลิปต่างๆของน้องเย้าทีอาคา ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะคะ ก็คือแวะเข้ามาเนี่ยไม่ต้องแบบว่าจองเลยก็ได้มาดูก่อนว่าแบบว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเพราะว่ารถเขาเยอะจริงๆค่ะ